ในยุคที่ปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า เอ ไอ กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกของเราแบบพลิกฝ่ามือเลยนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนการปฏิวัติครั้งนี้อยู่เบื้องหลังคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวซอฟต์แวร์ แต่อยู่ที่เครื่องจักรเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นครับ ใช่แล้วครับ บริษัทเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดในโลกณวินาทีนี้ อาจจะไม่ใช่ชื่อยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นหูกันเลย แต่เป็นบริษัทที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแบบสุดๆ และกุมชะตาของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหมดเอาไว้ในกำมือ บริษัทนั้นก็คือ ASML จากเนเธอร์แลนด์ครับ และนี่คือภาพที่บอกทุกอย่างได้ชัดเจนที่สุดแล้ว สไลด์นี้แสดงให้เห็นเลยว่า ASML ครองส่วนแบ่งตลาดเครื่องจักรที่เรียกว่า EUV Lithography ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการผลิตชิปขั้นสูงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การครองตลาดนะครับ แต่มันคือการผูกขาดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย พอผูกขาดได้เบ็ดเสร็จแบบนี้ ASML เลยไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตเครื่องจักรธรรมดา แต่กลายเป็นผู้สร้างราชาหรือ Kingmaker ของวงการเทคโนโลยีไปโดยปริยาย เพราะไม่ว่าใครก็ตามที่อยากจะผลิตชิปที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ก็ต้องมาพึ่งพาเทคโนโลยีของพวกเขาทั้งนั้น แล้วไอ้เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดแบบง่ายที่สุดนะครับ มันคือการพิมพ์ลายวงจรชิปครับ ให้ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรากำลังถ่ายรูปเลย แต่แทนที่จะเป็นภาพวิวหรือภาพคน เรากำลังพิมพ์วงจรไฟฟ้าที่ซับซ้อนและเล็กจิ๋วมากๆ มากๆ ลงบนแผ่นซิลิคอน นี่คือกระบวนการพื้นฐานที่สร้างสมองให้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้นบนโลกใบนี้เลยครับ โอเค ทีนี้เรามาลงลึกกันอีกนิดหนึ่ง คือการจะเข้าใจว่า ASML เขาสุดยอดขนาดไหนเนี่ย เราต้องเข้าใจความท้าทายหลักทางเทคโนโลยีก่อน ซึ่งก็คือฟิสิกส์ของการย่อส่วนครับ ใช่เลยครับ ตามกฎของมัวร์ที่เรารู้จักกันดี ตลอด ห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคาถาบทเดียวที่ทำให้อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ก้าวมาถึงทุกวันนี้ได้ ก็คือคำว่า ย่อส่วนทำทุกอย่างให้เล็กลง เล็กลง และเล็กลงไปอีก เพื่อที่จะอัดทรานซิสเตอร์เข้าไปในพื้นที่เท่าเดิมให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคำถามก็คือ เราจะย่อของที่มันเล็กอยู่แล้วให้เล็กลงไปอีกได้ยังไงคำตอบอยู่ที่แสงครับ เทคโนโลยีเดิมที่เรียกว่า DUV เนี่ยใช้แสงที่ความยาวคลื่น ร้อยเก้าสิบสาม นาโนเมตร ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเราใช้ปากกาเมจิกหัวโตๆวาดรูป แต่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ ASML ที่เรียกว่า High N A EUV เนี่ย โอ้โห มันใช้แสงที่สั้นลงแบบคนละเรื่องเลยครับ เหลือแค่ สิบสามจุดห้า นาโนเมตรเท่านั้น มันคือการเปลี่ยนไปใช้ปากกาที่หัวแหลมเปรียบทำให้สามารถวาดวงจรที่เล็กละเอียดได้ถึง แปด นาโนเมตรเลยทีเดียว อ่ะ ลองมาดูตารางนี้เทียบกันชัดๆ เลยนะครับ นี่แหละคือการปฏิวัติของจริง จากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ ค่าที่เรียกว่า N A กระโดดจาก ศูนย์จุดสามสาม ไปเป็น ศูนย์จุดห้าห้า ซึ่งมันหมายความว่าเราสามารถพิมพ์ลายวงจรได้ละเอียดขึ้นจาก สิบสาม นาโนเมตร เหลือแค่ แปด นาโนเมตร และผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไรครับ ก็คือเราสามารถสร้างทรานซิสเตอร์ได้เล็กลงถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่า นี่คือตั๋วทองที่จะพาเราไปสู่ยุคของชิปขนาดต่ำกว่า สอง นาโนเมตรแล้วครับ และไอ้ความสามารถในการสร้างชิปที่เล็กลง และทรงพลังขึ้นแบบสุดๆ เนี่ยแหละครับ ที่เชื่อมโยงโดยตรงเข้ากับหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดในโลกตอนนี้ นั่นก็คือการปฏิวัติปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ แต่ก่อนจะไปต่อขอให้ดูตัวเลขนี้ก่อนครับ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่คือราคาของเครื่อง High EUV แค่เครื่องเดียวเท่านั้น ตีเป็นเงินไทยก็ หมื่นสี่พัน กว่าล้านบาท ทำไมมันถึงได้แพงมหาโหดขนาดนี้ ก็เพราะนี่คือผลตอบแทนที่ได้กลับมายังไงล่ะครับ เครื่องจักรนี้สามารถเพิ่มความหนาแน่นของทรานซิสเตอร์ได้สูงถึง สองจุดเก้า เท่า เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีก่อนหน้า นี่ไม่ใช่การพัฒนาทีละนิดนะครับ แต่มันคือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลย และนี่คือเหตุผลที่มันสำคัญกับ เอ ไอ สุดๆ ครับ คือชิปที่หนาแน่นขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แค่เร็วขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่มันประหยัดพลังงานกว่าเดิมมหาศาล ซึ่งนี่แหละคือคอขวดที่ใหญ่ที่สุดของ เอ ไอ ตอนนี้ การฝึกโมเดล เอ ไอ ขนาดใหญ่มันกินไฟแบบไม่น่าเชื่อ ดังนั้นชิปที่ทรงพลังแต่กินไฟน้อยลง จึงเป็นสิ่งเดียวเลยที่จะทำให้การปฏิวัติ เอ ไอ เดินหน้าต่อไปได้ ก็อย่างที่เห็นในคำพูดนี้เลยครับ ความก้าวหน้าของ เอ เอส เอ็ม แอล ไม่ได้อยู่แค่ในห้องแลบหรือบนกระดาษ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อโลกแห่งความเป็นจริง ทำให้เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในการสร้างสรรค์ เอ ไอ แห่งอนาคต และแน่นอนครับ พอมีเทคโนโลยีที่สามารถพลิกเกมได้ขนาดนี้ มันย่อมนำไปสู่การแข่งขันที่ดุเดือดในระดับโลก เรียกว่าเป็นสงครามชิปเลยก็ว่าได้ครับ เรามาไล่ไทม์ไลน์กันหน่อย Intel ดูเหมือนจะเดินเกมเร็วและดุดันที่สุดเลยครับ โดยได้รับเครื่อง High N A เครื่องแรกของโลกไปตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว ตามมาด้วย Samsung และ เอส เค Hynix ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเป้าหมายของการผลิตในปริมาณมาก ๆ เนี่ย จะเริ่มขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งช่วงเวลานี้แหละครับที่จะตัดสินเลยว่า ใครจะเป็นผู้นำในยุคต่อไป จากการแข่งขันนี้เราจะเห็นภาพผู้ชนะและผู้ที่เผชิญความท้าทายได้ชัดเจนขึ้น ผู้ชนะที่นอนมาเลยก็คือ เอ เอส เอ็ม แอล ครับ ในฐานะผู้ผลิตเพียงรายเดียว ส่วน Intel กับ เอส เค Hynix ก็กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับการเป็นผู้ใช้งานรายแรก ๆ ในขณะที่ ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเป็นผู้นำตลาดปัจจุบัน กลับเลือกใช้กลยุทธ์ที่ระมัดระวังกว่า และที่สำคัญคือผู้ผลิตจากจีนที่ถูกตัดออกจากเกมนี้โดยสิ้นเชิง และนี่คือปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญมากครับ มาตรการควบคุมการส่งออกที่เข้มงวดทำให้เทคโนโลยีนี้ไม่สามารถตกไปถึงมือผู้ผลิตในจีนได้ ซึ่งเป็นการสร้างกำแพงทางเทคโนโลยีที่ชัดเจน และแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในอุตสาหกรรมทั่วโลกเลยทีเดียว เอาละครับ แล้วอนาคตของเทคโนโลยีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป เรามาดูกันครับว่าตลาดในทศวรรษหน้าจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน สไลด์นี้แสดงภาพอนาคตได้ยอดเยี่ยมเลยครับ ตลาดอุปกรณ์ อี ยู วี คาดว่าจะเติบโตแบบก้าวกระโดด จากประมาณ เก้าจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า พุ่งไปสู่เกือบ สามสิบสี่ พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบสี่ นี่คือการเติบโตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการชิป เอ ไอ ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดจริง ๆ และการแข่งขันเพื่อย่อส่วนมันยังไม่หยุดแค่นี้นะครับ ตอนนี้ เอ เอส เอ็ม แอล กำลังวิจัยเทคโนโลยีรุ่นต่อไปที่เรียกว่า Hyper เอ็น เอ อยู่ ซึ่งจะผลักดันขีดจำกัดให้ไปไกลยิ่งขึ้นไปอีกในช่วงทศวรรษหน้า การเดินทางนี้ยังอีกยาวไกลครับ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมากครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดที่จะไขประตูไปสู่อนาคตของเทคโนโลยีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Quantum Computing หรืออะไรก็ตามที่เรายังจินตนาการไม่ถึง กลับไปอยู่ในมือของบริษัทเพียงแห่งเดียว นี่คือคำถามใหญ่ที่โลกทั้งใบจะต้องหาคำตอบร่วมกันต่อไปครับ